สบายดี สบายดี เอาอาป้าลุงทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าในช่องสาวหล้าบ้านนาพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาเด็กๆ ไปกันพี่น้องเอ้ย แต่ยังทันได้ออกวิดบ้านซ้ำ เด็กๆ ขุดแหละ พาเด็กๆ ไปขุดจิหล่อ พากันไปสี่คนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีสาวโบ
สบายดีพี่น้อง
สาวโบขุดจิหล่อยังทันได้ไปออกวิดบ้านนี่พี่น้องเอ้ย
ปลาสามสี่ฮูพู้น
โอ้
หัว
จิหล่อไปยังไปลึกไปลือแท้ ขุดลงไปสามสี่ฮู ส่งสิได้อยู่บ่ เออ ได้อยู่ มาเบิ่งดู เออ ตัวใหญ่พี่น้อง พอดีผู้ร้อยควายหนึ่ง เรียกโตเลย
สองตัว
มีสองเลยพี่น้อง สาวโบ
เนี่ยตัว
เอา คือถึงไวแท้ ถึงแหละ ขี้แตก โอ้
แม่
กันได้จักโตแหละ
ตัวเดียว
กันก็ได้ตัวหนึ่ง แต่ตากล้องยังบ่ทันได้เห็นจักควายพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิขึ้นโคกพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ยังบ่ทันได้ฮอดโคกนี่ ยังอยู่ข้างบ้านนี่
คือเลิกแท้ ถึงแล้ว
กูด นี่ค่ะ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
บ่สบายดีพี่น้องเลยน้องกันนี่ ไป เฮาก็สิไปลุ้นกันอยู่โคกพุ้นแหละพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
ไปทางใดบาดนี่ พี้ติ ไปทางหน้าหมาสิเห่า ในเขาเขาเจ้างามงามพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ ลมก็แฮงแฮง เฮาก็สิไปลุ้นนำกันอยู่โคกพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย สบายดีอีกรอบเนาะ เฮาก็ฮอดโคกเลยพี่น้องเอ้ย ฮอดโคกฮอดป่าแหละ จักสิได้หยังแหละ เบิ่ง แม่น้องกันก็ถือ จักถือผีสัง มานุ่งมานิ่ง เทิงถุง เทิงเสียม เทิงของ แล้วก็ไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง สิได้หรือบ่ แต่น้องกันกับสาวโบขุดแล้วตอนนี้
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
มากูด กูดอีกแล้ว บ่มีเกี้ยงเฮานะ
ใช่
กูด
นี่พี่น้อง โตบักใหญ่ ได้บ่โบ หึ ใช่ ได้โบก็ได้พี่น้อง ปาดเด้ ไปลุ้นนำกัน สิได้หรือบ่แหละ คนก็คือมาหยั่วๆ อยู่แถวโคก แถวป่า โอ้ บรรยากาศ มันเท่าไหร่เข้าโมง 6 พี่น้องเอ้ย ยังอยู่แถวเป็นแปน ขุดหาจิหล่อหรือหาอัน
เออ เนี่ย มันบ่แม่นได้
พี่เชียง บ่เห็นหันฮู
โอ้ มันเป็นฮู อันนี้เป็นฮูหยัง
อุตส่าห์ใส่กุ่นๆ บ่จักอันฮูจิหล่อ ปวดหัวฮ้อน ย่อยๆ หน้าย่อยตา
ถึงแล้ว นี่ใส่ตัวจิหล่อมาเบิ่งพี่น้อง
นี่พี่น้อง
โอ้ ตัวบักใหญ่พี่น้อง
ติ ควายจิหล่อก็อยู่แต่ในเหง้าไม้ ก็เลิกแท้
ถึงแล้วแม่ ไหนมันเอาเสียมลงไปนำมันบ่
เลิกกันเลย
ถึงแล้ว
นี่
ตายบ่ เออ
ก็น้อยๆ ก็เลิกเนาะ ถึกซับซะ <laughs> อ้าติ ขุดแข่งกันเจโบถึงก่อนหมู่ เจโบไวเว้ย ไอ้กันมันยังบ่เห็นฮูอยู่
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
เฮามีเห็นซ้ำ เออ เสียมสิคือกัน
เสียดายก็บ่เห็น เห็นถึงแหละ ควายจิหล่อยังมาจิบจิม
บ่แม่นเนาะ ควายจิหล่อ เสียมมาอยู่นำกัน
โอ้ เสียดายเด้อตัวแม่ ควายจิหล่อมาจิมจิมกันอยู่นี่บ่ คนก็ติเสียมสิฟาดหัวกันเหมือนกันแหละ กันยังบ่ถึงอยู่ เบิ่ง ถึงแล้ว เบิ่งคักแล้ว สิเสียมดามเสียมฟาดใส่หัวกันพี่น้องเอ้ย
ไป ไป บัดนี้ออก
โบหลักได้สองโตแหละ เดี๋ยวเฮาก็สิ เราขุดตามป่าแหละพี่น้องเอ้ย ໂອ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ອອກໜີແຕ່ກັນແຖວນີ້ສອງຄົນ. ມັນໄດ້ທຳຜູ້ໃນເຫງົາໃໝ່.
ຜູກໂສ້ໄວ້ ໜີຈາກກັນບໍ່ໄດ້. ນີ້ເຫຼືອຜູກໂສ້ໄວ້.
ນີ້ນະ ນີ້ທາງຫຼັງ. ຮະ ນ້ອງໂບລັກໄດ້ອີກເລີຍ. ໂອ້ຍ ໝານອີ່ຫຼີ. ໄປໆ ເຮົາກໍຈະໄປຂຸດຄືກັນພີ່ນ້ອງ. ສະຫຼາຍກໍຕີອີກແກງອີກ. ມີແຕ່ຜູ້ໄດ້ໂຕແມ່ແທ້. ນີ້
ນະ ສຽມເຮົານະແມ່.
ເບິ່ງແດ່ ສຽມກະ
ສຽມເຮົາ
ຊິໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່? ຈະມີແຕ່ສຽມຫຼອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສຽມແມ່ນ້ອງກັນຫຼອນ. ເຖິງແລ້ວແມ່. ວ້າວ ໂຕບັກໃຫຍ່ເຕີບ ບັກໃຫຍ່ເຕີຍ.
ຮາກໄມ້
ປ້າ ຮາກໄມ້ຄືງາມອີ່ຫຼີ.
ຈະຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ ຄັນໄດ້ຮາກໄມ້.
ໃນໃສເປັນຕາຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໄດ້ຊ້ຳຢູ່ບໍ່ໄດ້.
ວ້າ ຂຸດເອົາຈົນໄດ້ເນາະ.
ໃນໃສໂຕຈິລໍ ເອົາຈົກຂຶ້ນມາດູ.
ເຈັບ
ໂຕບັກໃຫຍ່ເຕີບອີກກ້ຽງ.
ຈັກພາຍພີ່ຈັງມານຸ່ງມານີ້. ເຮົາກໍເລາະມາ ເລາະມາຈົນຮອດຫ້ອງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫ້ອງກໍມີນ້ຳຢູ່ເນາະ. ຝົນມັນກໍບໍ່ຕົກຫຼາຍມື້ແລ້ວ. ເປັນແນວໃດ ເຫັນຢູ່ບໍ່? <laughs> ໄຟບໍ່ຊັອດບໍ່? ຄັນໄຟມັນຊັອດ ມັນກໍຊັອດໄປແລ້ວແມ່ນບໍ່? ເຂົາເຈົ້າເໜັງລວດເນາະ ຂັນງົວແມ່ນ. ເບິ່ງນີ້ ນ້ອງກັນຢູ່ໃນສະລາມ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂຕຈິໂລຂອງເຮົາ. ເຮົາກໍຊິເລາະໄປເລື້ອຍໆແຫຼະ. ຫິວເຂົ້າພຸ້ນແຫຼະ ຊິພາເດັກໆກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດ້ພີ່ນ້ອງ ໂຕຈິໂລເຮົາ. <laughs> ນີ້ໃສ ພີ່ໄດ້ພີ່ຄວາຍມັນແຖວນີ້ ພີ້ ໃນເຫງົາໄມ້ນີ້ກໍບັກຫຼາຍໆຄວາຍ. ນີ້ເດ ນີ້ເດ ນະ ຄວາຍໜຶ່ງ ພີ້ຄວາຍໜຶ່ງ ມັນຢູ່ແຕ່ໃນເຫງົາໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ນ້ອງກັນຂຸດຈັກຊິໄດ້ຫຼືບໍ່. ສັບເບິ່ງດູໂຕນີ້ ຫູມັນຊິເຂົ້າໃນຫຼືອອກນອກ. ບາງທີມັນກໍອອກນອກ ບາງທີມັນກໍເຂົ້າໃນ.
ນີ້ແດງເດ້ ຕົກແດງຍັງຄົບເຮົາເຈັບ ແດງໄຟ.
ใส่ฮูมัน
บ่เห็นฮอดฮูซ้ำ <laughs> เจ้าสิได้อยู่บ่ ได้ฮอด 100 แล้วบ่ เอาขุด
บ่เห็นฮูซ้ำ
50 โตก็จักฮอดหรือบ่ สลายวะ
เด้ เห็นฮูนะ
นี่ไส ก็เลิกแท้
ทันละ ถึงละ ถึงละ
ถึงละ นี่เด้พี่น้อง ไว้ข้างนี้ได้สรุป
เอาก็มีหมดแล้วนี่
<laughs> ฮูมันออกบ่ลูก
เอาออกแล้วมั้ง
สีสวยจัง
เด้
ของกะกล้วยปวงหลางปวงหลาง ของกะบ่คัด เอ้า โอ้ ของน้องกันได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ปาด ตัวแม่บักใหญ่ โอ้ บ่ได้ควายมันลูกโพดนี่
ขุดตัวนี้ก่อน
อ๋อ ไม่ติดนะ
มองเล็ง มองเล็งตั้งไว้ก่อน
ของกะปองแรงปองแรง
ที่ไหนนี่
หมากไม้ก็หลายๆ สับต้านออกแล้วก็ทางเทิง ทางไม้พี่น้อง เราก็สับจิหล่อแหละเบิ่ง
มาหยุดในหากไม้
<laughs> มาหยุดกะสับทางพื้นติลูก น้องกันเห็นแล้วพี่น้อง เกาะทางพื้นแม่นบ่
มันสายไปตู
แม่น มันวิบอยู่ในหว่างหลุม <laughs> สะไปสะมาสิได้อยู่บ่ หากไม้บักใหญ่ก็บ่ยังพี่น้องเอ้ย
เด้ เห็นหูดากเลย
ใช่ กุมมาจะได้พี่น้อง จิหล่อเฮาก็โตงามๆ เนาะ ยังมีอยู่บ่ลูก
จักแหละ
ใส่ฮูมัน ควายตัวหนึ่ง
เด้
แม่นบ่ แม่นฮูปวกบ่ คือบ่สับเบิ่งทางนั้น
ເຮົາຂຸດເຊາະເຂົ້າມາຈົນເຖິງ
<laughs> ມັນກໍຊິບໍ່ເຫັນແລ້ວແຫຼະเนาะ ພີ້ ຄວາຍໜຶ່ງຢູ່ໂຄກໆ ເພຍເລີຍพี่น้องเอ้ย
เสียงไก่ก็บ่มี จิหล่อบ่ฮอด 20
แม่นบ่ บ่แม่นมันเต็มของแล้วบ่ ของสลายมันจนบ่ติง
มันบ่ฮอด 20
บ่ฮอด 20 20 ยืด 20 ใหญ่
สิประมาณนั้นแหละแม่เนาะ
จักหน่อยเฮาก็สิพากันกลับแหละพี่น้องเอ้ย เด็กๆก็เมื่อยเลย
จิหล่ออ่อน
จิหล่ออ่อน โอ้ย จิหล่อมันหากะหลอกค่ะ อันนี้เด้ ยังบ่ถึงอยู่ มีแต่ฮากไม้
ฮากไม้
จะหลายลุยฮากไม้อีกอะ เมื่อยนำแต่สับฮากไม้นี่แหละจั่งเมื่อย <laughs> ไม่ใช่ตัวจิหล่อนะ เหมือนสับหมุ่นเบิดแล้วบ่
ก้อยตัวจิหล่อ
ตัวน้อยๆ ตัวนี้พี่น้องเอ้ย
เกี้ยง
เกี้ยง ไม่ใช่กันเด้ กันยังบ่มาอยู่
ใช่หาก่อน
เด็กๆเฮาก็หิวข้าวพี่น้องเอ้ย เฮาก็พากันกลับแล้วบัดนี้ น้องกันหิวกว่าหมู่ เว้าว่าเมือกินข้าวโฮยเกลือซั่น <laughs> หิวแฮง เอามาเบิ่งดูจิหล่อไผได้หลาย เป็นลมเลย เมื่อยแฮงเนาะ เอ้า นี่ก็สิมาตกลงนี่เนาะ ใคแต่มันบ่มีน้ำ
กะล่องกะล่องกะล่องลง
ในสายของสะโบ
ป้าเขาไม่ละ
เดี๋ยว เอามาเปิดดูสิ
ป้าเขามีแต่ใบตอง
ขาขุบเด้อ เปิดของแม่ก่อน ใช่ นี่เด้พี่น้อง ไม่ใช่ อาทีละคน ปาด ของสลายก็ได้หลายเด้อพี่น้อง โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เออ ของจะโบเด้ อ้าว ของจะโบไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย จิหล่อเฮาบ่ได้ปิดตีนเนาะ
เอาแม่ยังนี่
ไม่ใช่
มันเก่ง
ไปเบิดเลย สะโบก็ได้หลายพี่น้องเอ้ย จะเต็มของมันไต่ขึ้นมา ไม่ใช่ ผู้เมื่อยกว่าหมู่
เต็มและเต็มพลังไง
ผู้เมื่อยกว่าหมู่ไปตาสิได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย
เต็มของ
ไม่ใช่ แถมแถม ว้าว ได้อยู่
บ่ได้หลาย
แต่เพิ่นเมื่อยแฮงแล้วว่าซั่น เฮาก็สิพาเด็กๆกลับเลยพี่น้องเอ้ย กลับในไสบัดนี้ พายประธานเฮาก็บ่มี ก็สิลุยน้ำพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย เมือ
เมือทางนี้ ไปทาง
ไปทางนี้มันก็ขึ้นบ่ได้คือเก่าเลย
ได้หั่นแหละ นิดยังลงมาได้
ไปเมือไป คลิปนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากติดตามช่องสาวหล้าบ้านนาแหน่เด้อพี่น้อง
สบายดี สบายดี
โอ้ย สบายดี ไปพี่น้อง เมือนำกัน เอ้า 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 สะโบสิเมือแบบใดอันนี้ สิเมือแบบบ่ย่าง พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง สบายดี